จักรวาลมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่วางแผนไว้สำหรับคุณ และชีวิตของคุณเต็มไปด้วยปาฏิหาริย์ คุณไม่มีทางรู้หรอกว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นจงขอบคุณสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้น และสนุกกับทุกช่วงเวลา เมื่อคุณเผชิญกับวิกฤตหรือความท้าทายในชีวิต พยายามปล่อยสิ่งที่เกิดขึ้น และจดจ่อกับสิ่งที่สามารถทำได้ เพื่อทำในสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น จิตใจของคุณมีพลังมากพอที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงในทุกสถานการณ์ เพียงแต่คุณปล่อยให้มันทำ ดังนั้นแทนที่จะโฟกัสกับสิ่งที่ผิดพลาด ให้โฟกัสกับสิ่งที่ทำได้ในตอนนี้ ที่ผิดพลาดไปแล้ว คุณสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ตลอดเวลา คุณอาจเป็นหนึ่งในคนที่มีอำนาจมากที่สุดในโลกนี้ ในขณะนี้ และคุณอาจเป็นหนึ่งคนที่อ่อนแอที่สุดบนโลกใบนี้ในช่วงเวลานี้ ดูแลตัวเองด้วยการอยู่ท่ามกลางผู้คนที่มองโลกในแง่ดี ซึ่งสามารถยกระดับจิตใจของคุณเมื่อถึงเวลาที่ยากลำบาก หรือเมื่อคุณรู้สึกแย่ คุณมีศักยภาพมากมาย ให้กับโลกใบนี้ คุณให้มามากแล้ว ก่อนที่คุณจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนจะต้องทำในส่วนของเรา และช่วยเหลือซึ่งกันและกันในทุกที่ที่ทำได้ ไม่ว่าจะเป็นการให้กำลังใจผู้อื่น หรือเพียงแค่อยู่เคียงข้างพวกเขา เมื่อพวกเขาต้องการเรามากที่สุด เราอาจคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ในบางครั้ง แต่ฉันรับรองว่าคุณสามารถทำได้ พึงระลึกไว้เสมอว่าเราทุกคนมีพลังที่จะทำในสิ่งต่างๆ ให้เกิดขึ้นกับตนเองและผู้อื่น ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวระหว่างเราคือ เราเชื่อมั่นในตัวเราและความสามารถของเรามากแค่ไหน คุณมีพลังที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณต้องการเห็นในโลก คุณมีพลังที่จะสร้างความแตกต่างในชีวิตของผู้คน และทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น ยิ่งคุณทำมากเท่าไหร่ คุณก็จะได้รับความรักจากผู้อื่นและตัวคุณเองด้วย คุณไม่จำเป็นต้องรอให้คนอื่นรับรู้ถึงสิ่งที่คุณทำเพื่อพวกเขา คุณเลือกได้ว่าจะทำเช่นนั้นหรือไม่ คุณอาจไม่สามารถมองเห็นได้ในขณะนี้ แต่วันหนึ่งเมื่อคุณคาดหวังน้อยที่สุด ผู้คนจะขอบคุณสำหรับสิ่งที่คุณทำเพื่อพวกเขาและชีวิตของพวกเขา ในฐานะนักรบแห่งแสงสว่าง คุณมีทางเลือก คุณสามารถเลือกที่จะเป็นลบ หรือเลือกที่จะเป็นบวก การเป็นคนคิดบวก และเลือกที่จะเผยแพร่ความรักและความสุขไปทั่วโลก คุณจะดึงดูดผู้คนที่กำลังมองหาคนที่มีความคิดเหมือนเหมือนกัน โลกทั้งใบแสวงหาความรัก สันติสุขและความสุข และเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น ทุกคนก็จะได้รับประโยชน์จากมัน วิธีที่ดีที่สุดคือการสร้างสัมพันธ์กับผู้คนในทุกระดับของสังคม ไม่ว่าพวกเขาจะรวยหรือจน มีอำนาจหรือไม่มีอำนาจ เด็กหรือผู้ใหญ่ เป้าหมายของคุณคือสร้างความผูกพันกับผู้คนให้มากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อที่พวกเขาจะได้ช่วยคุณต่อสู้กับการปฏิเสธในแบบของคุณเอง ผ่านการกระทำและคำพูดของพวกเขา คุณอาจแปลกใจว่า จะมีกี่คนที่ยินดีช่วยคุณให้บรรลุเป้าหมาย ดังนั้น พยายามคิดบวกให้มาก หยุดนินทาผู้อื่น เมื่อคุณแสดงความคิดเห็นเชิงลบ ให้แทนที่ด้วยความคิดเห็นที่สนับสนุน และยกระดับจิตใจ ฝึกความเห็นอกเห็นใจ และเตือนตัวเองว่าข้อบกพร่อง ทั้งหมดเกิดจากความเจ็บปวด การละเลย และความเจ็บปวด แท้จริงแล้ว ผู้คนก็เป็นเพียงเด็กที่ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งได้รับการตั้งโปรแกรมด้วยระบบความเชื่อที่ล้าสมัย ซึ่งกลายเป็นระบบปฏิบัติการ และระบบนำทางของพวกเขา คิดก่อนพูดก็จะเปลี่ยนโลกได้ นี่ไม่เกี่ยวกับการตัดสินใจ ฉันไม่ได้บอกคุณว่าคุณต้องเป็นนักคิดเชิงบวก หรือคุณต้องขับไล่ความคิดเชิงลบทั้งหมดออกจากจิตใจของคุณไปตลอด และคุณต้องทำทุกอย่างในวันเดียว ทั้งหมดที่ฉันแนะนำคือ คุณใช้เวลา 2-3 ช่วงเวลาของวัน และพยายามตระหนักมากขึ้นว่าคิดอย่างไรและพูดอย่างไร คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ไม่มีใครเป็น แต่คุณสามารถพยายามทำตัวให้เป็นคนใจกว้างขึ้นอีกนิด เต็มใจที่จะให้อภัยมากขึ้นอีกนิด และเต็มใจมากขึ้นที่จะให้เครดิตครอบครัวของคุณตามที่เขาสมควรได้รับ ทั้งหมดนี้เริ่มต้นด้วยการนำแสงสว่างมาสู่ชีวิตของคุณให้มากขึ้น หลายคนเชื่อว่าพวกเขาไม่มีอำนาจเมื่อเผชิญกับเหตุการณ์ระดับโลก แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้น เมื่อสวมบทบาทเป็นนักทำงานแสงสว่าง คุณมีพลังที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก คุณสามารถเปลี่ยนโลกของคุณได้ ให้เป็นโลกที่นำความรักความสุขมาสู่ทุกคน มีเพียงคนเดียวที่เห็นปัญหา และเลือกที่จะสร้างความแตกต่าง ทำงานร่วมกัน เผยแพร่ความรัก ความเห็นอกเห็นใจ และช่วยให้ผู้คน พบหนทางกลับคืนสู่แสงสว่าง เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน ในหัวใจและจิตวิญญาณ